สวัสดีครับผมอยู่กันในเกม WCW nwo Revenge นะครับผมอ่ะวันนี้เราผมจะมาเล่น Bret Hart เจอกับป๋า Sting ตามที่น้องเขาขอมาเนอะโอเคมา โอเคอ่า Exhibition เปิดเขาให้มา Single Match อ่ะขอ Starrcade ใช่ไหมโอเค จัดให้มา มาจะเลือกอ่ะขอให้ผมเล่น Bret Hart ใช่ไหมมา Bret Hart ไหนว่าไหนว่า เออ แป๊บแป๊บ อ่ะอี Bret Hart อ่ะเดี๋ยวดูสกรีนก่อนมีสกรีนอะไรบ้างอ่ะ อ่ะมีชุดนู่นชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเอาชุด basic ดีกว่า โอเคเจอกับป๋า Sting ใช่ไหมไหนป๋า Sting เลือกแป๊บ อันนี้ป๋า Sting อ่ะมีหน้าแดง หน้าขาวอ่ะมียุคเก่าชุด คลุม เอา Wolfpack นี่แหละมาเอา skill เท่ากันไปเลยมา ไม่ต้องต่อไม่ต้องอ่อนให้เพราะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ฮะเล่นไม่ค่อยคล่องเออ โอเคปรับโหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม่ต้องจำกัดเวลาไม่ต้องนับอะไรทั้งนั้นมา เออโอเคประมาณนี้เนาะไม่ต้องติดเชือกด้วยเสียเวลามา เปิดตัวมาก่อนเลย Bret Hart อันนี้เขาจะเป็นเพลงของตัวเกมนะฮะ ไม่ใช่เพลงที่ ของเจ้าตัวน้องนี้เฮ้มีเท้าเอลทีพุระเบิดอันนี้มันจะต่างจาก No Mercy นิดนึงที่มันมีตัวละครเดินขึ้นเวทีนะฮะ ในท่าประจำป๋าแกนะฮะ มาเจอกับ Sting Wolfpack หน้าแดงมาเลยมายังไงป๋านี่เท้าสเอลระเบิดเหมือนกันอ้าว สกรีนเดียวกันเลยมาค่อยๆเดินย่องๆฮะ นี่มีป๋า Bret Hart ยืนรออยู่บนเวทีด้วยมา เออมีวู้เออมีวู้ บนเชือกเลยโอเค มานี่เล่นเป็นเฮีย Bret Hart เฮ้ยไม้มาได้ไงเดี๋ยวกระบองมาได้ไงเดี๋ยวเตะกันไว้ก่อนเตะกันเดี๋ยวอย่ามาใกล้เออหลุดแล้ว นี่โชกให้ตุยก็ให้มา วิ่งกระแทกอุ้ยแอนรับมียืดอกรับเหรอ Sting dropkick เอายืดอกรับอีกนี่อันนี้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะฮะ Sharpshooter เหมือนกัน แต่ของ Sting จะเรียกเป็น Scorpion Deathlock มา มาสติงขึ้นมา นี่ clothesline เฉียวๆแต่ล้มได้ มาเอาใส่ Camel Clutch นี่ขาติดเชือกไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรเอาออกไปแล้วมาไม่มีการติดเชือกทั้งนั้นมาขอวิ่งก่อนแล้ว clothesline หงายเงือบไปเลยสติง Wolfpack ยุคกวนอูยุคกวนอูยุคหน้าแดงเจอ dropkick สิ เดี๋ยว dropkick กลับเอาวืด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักดีตั้งหลักดีจับอะไรเจอปัด ตบเดี๋ยวเดี๋ยวเจอศอกเตะสิครับ เตะสิฮะ มาจับสติงเวียง เด้งเชือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดจังหวะเอาไหมเอาไหมคัดคัดคัดเด้งเชือกนี่ไง drop toe hold ถูกแล้วถูกแล้วมาจับอีก นี่ทุ่มมา leg drop เอาไปเฉียวๆ วิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวตบยืดอกยืดอกรับยืดอกรับแล้วตบดังลั่น มานี่ เอาจับเวียงเด้งเชือกนี่ไงดีดลูกหลัง back kick ไม่ลงแล้ว dropkick ไปอีก มาอยู่นอกเวทีมานี่ จับยกทุบก็ให้ร่วง เกมนี้เป็นเกมในมือถือนะฮะพิมพ์ Nintendo หกสิบสี่ ก็สามารถโหลดได้เลยนะ มีหลายเกมให้เลือกนะเกมยุคเก่าๆนี่มีเพียบ ไม่ใช่แค่เกมมวยปล้ำเดี๋ยวเดี๋ยว ตบเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะจะหนักไป No Way Out มากกว่าโอเคมาเมื่อไหร่วันนี้น้องเขาขอมาบ่อยจัดให้ซะหน่อย โอเคมามามีท่าไม้ตายแล้ว ใส่เป็นแล้วแล้วแล้วใส่ไม่เป็นเกมนี้มาจับใส่ Spinebuster แล้วก็ท่าไม้ตายอะ Sharpshooter สิครับผมมาอยู่ใกล้เชือกมีประโยชน์ ไม่มีการจับเชือกนะฮะเดี๋ยวอัดอัดไปก่อนอัดก่อนอึดไม่ยอมสิงไม่ยอม จับมานี่ นี่หักคอลงมาอีก เดี๋ยวขอขึ้นเชือกก่อนยังไงเออวิ่งขึ้นเชือก อ่ะมันจะกระโดดให้เองกระโดดเข่าลอยนี่ replay ให้ดูด้วย นี่โชก โชกก็ให้ dropkick เข้าไปเออหงายสักที มานี่มานี่ขอ Sharpshooter อีกสักทีมา ยอมไหมสติงยอมไหม อยู่ใกล้เชือกมีประโยชน์ดิ้นไม่หลุดหรอก โอ้ยร้องลั่นเลยสติง อ่ะไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใครมาเควินเนสอันนี้พวกสติงแน่นอนครับ Wolfpack เหมือนกันเดี๋ยวอะไรอย่ายุ่ง เควินเนส <laughs> คลิปที่แล้วไม่เข็ดเควินเนสเจอฟินไปไม่เข็ดใช่ไหมอย่ายุ่งออกจอบ่อยเหลือเกินเกมนี้ไม่ต้องตามมานี่อะ dropkick ใส่สติงไปก่อนเควินเนสเอามั่งเหรอ เอ้าไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยว มาช่วยสติงออกไป อย่ามาใกล้เฮ้ยกลัวอย่ามาใกล้ทีละคนทีละคนโอ้โหโดนค่อยๆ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  headbutt หงายไปก่อน ทีละตัวเฮ้ย Bret Hart ไม่มีใครมาช่วยเลยเฮ้ย Hart Foundation ไม่มาเลยเหรอ นี่อะถีบสติงก่อนเควินเนสเดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้า อะไรอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งไป ไป นี่เอาถีบ Dropkick มียืดอกรับนะไม่โดนยืดเดี๋ยวเดี๋ยว โดน big boot เต็มๆโถเอ้ย Bret Hart เอ้ยอย่ายุ่งสิตบ อย่าอย่าลุ่มอย่าลุ่ม เวียง เด้งเชือกนี่อะ back kick ไม่ลงอีก เจอถีบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสติงขอมีส่วนร่วมอย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละคนเฮ้ย แม่ นี่นะ ชกหน้าหงายไปเลยมาซ่านะใช่ไหมมา Sharpshooter สักทีเหอะมา มันซ่านักมันซ่านักมันคันตัวหรือไงมาไอ้ เควินแนชโอเคพอใจแล้ว <laughs> ลงแล้วเควินแนช ยังมาโดนอยากโดนแค่นี้ก็ไม่บอกมาสติงมาหัวกันต่อ อย่ายุ่ง dropkick วืดไปอีกรอบ มานี่สติงสติงยืนเออเออจับใส่ suplex มานี่ leg drop เอาวืดอีกแล้ว อะไรนักหนาอะกลิ้งลงไปเดี๋ยวขอเด้งเชือกวิ่งมาอ่ะวืดดิฮะวืดอีกแล้วทีบ มาขอขึ้นเชือกแป๊บอยู่นิ่งๆอย่าหนีอย่าหนีกระโดด clothesline นี่อย่างสวยมี replay ให้ดูด้วยมา มาเก๊กก่อนฮะเก๊ก โอเคเก๊กเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีท่าอ่ามีท่าไม้ตายนะอ่าเก๊กเรื่อยๆแหละสติงมานี่อยู่เฉยมาจับ spinebuster แล้วก็นี่ฮะ Sharpshooter นี่ทำไมตายเร็วเร็วเร็วเควินแนชยืนดูไปก่อนอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งยอมไหมยอมไหม ยอมอย่างไหน อึดนะเกินสติง มานี่มานี่ใส่ทีได้ไหมเนี่ย ใส่ที ฟาดลงไป ใส่สองทีต่อเนื่องครับเมื่อกี้ท่ายังไม่หมดยังไม่หมดใส่อึด เร็วเร็วยอมยอมดิยอมดิยอมดิ ยอมไหมเออยอมมาสติง give up อ่ะก็โอเคผมก็เป็นประมาณนี้เนอะสำหรับเกม WCW nwo นะครับผมอ่ะใครอยากให้ใครเจอใครเกมไหนก็สามารถแนะนำมากันได้นะฮะถ้าแมตช์ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะอ่ะอย่าลืมไปติดตามช่องนัดเขามินกันด้วยเด้อพบกันใหม่เทปหน้านะฮะ สวัสดีครับ